ใช้วันหยุดเที่ยวกันซะชุ่มฉ่ำกันไปหมดแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะตอนนี้ถึงเวลาเที่ยวทิพย์สัมผัสกับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ รออะไรกันอยู่ไปสุขให้สุดกับ viuชวนดู วาไรตี้ท่องเที่ยวท่องใจ สำรวจโลกใบใหม่กับชาวแคมป์ไกลถึงยุโรป No Math School Trip วาไรตี้แห่งเยาวรุ่นที่แท้จริง จับแพ็คหกคนตั้งตีไปเที่ยวไกลถึงประเทศญี่ปุ่น กับคอนเซปต์ที่ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า กิน เที่ยว เปรี้ยว ดื่ม ซึ่ง member หลักของรายการ ไม่บอกก็รู้ว่าวีรกรรมที่จะเกิดขึ้นในรายการ แบบนี้จะ on air ได้จริงไหมเนี่ย เริ่มจากโดคยองซูจาก exo Zico crush ชเวจองฮุน อียงจิน ยังเซชาน แล้วก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าจะ on air ได้ไหม แก๊งแสบพวกนี้ก็เหมือนจะรู้ตัวนะ ทำทีเมินทีมงาน ปั้นหน้าเก่งว่าจะเข้านอนแล้วนะครับ แต่ที่จริงก็คือจะแอบคงตั้งวงกินเหล้ากัน สรุปคือทีมงานจับโปะได้เพราะลืมปิดกล้องไปตัวหนึ่ง นี่แค่ส่วนน้อยนะ ของจริงทั้งแสบทั้งน่ารักกว่านี้อีกเยอะ Tripmate Who are you? มุ่งหน้าสู่เกาหลีในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยที่ร่วมกันใช้ชีวิต โดยที่ในทุก episode ก็จะมี guest คนดังจากแต่ละประเทศมาจอยๆกัน ฝั่งเวียดนามก็มีจุนวู อินโดนีเซียก็สายเที่ยวใช่เล่น และนี่คือปฐมฤกษ์ใบเบิกทางสู่การโกอินเตอร์ของเจเลอร์ ซึ่งได้เป็นตัวแทนศิลปินฝั่งไทย ที่เข้าร่วมรายการวาไรตี้นี้ จะเป็นยังไงเมื่อตัวท็อปฝั่งไทย และตัวท็อปฝั่งเกาหลีมาแคมปิ้งด้วยกัน แค่คุยกันให้รู้เรื่องก็ยากละ ใครบอกกันว่าเจอหน้ากันครั้งแรก จะต้องเปิดคำพูดด้วยคำสุภาพ แบบเกรงๆนิดหน่อย ไม่เลย เจเลอร์ตัวตึงฝั่งไทย ก็ได้ร่างภาพเหมือนของเขาส่งต่อให้ ดูภาพนี้แล้วลองหาดูซิว่าเขาอะอยู่แถวไหน แม่ ตรงเนี้ยจะหาเจอไหมเนี่ย เคยได้ยินไหม Thailand That's mine คำนี้ไม่เกินจริงนะ ดูจากหน้าเจเจสิทุกคน Bros on foot เสน่ห์ของการท่องเที่ยวก็คือ เราเดินเท้าลัดเลาะไปตามธรรมชาติในที่ที่ไม่คุ้นเคย โดยจุดที่ดึงดูดความสนใจ นอกจากจะบรรยากาศที่ชวนให้ดื่มด่ำแล้ว ก็คือเพื่อนร่วมทาง ยิ่งต่างวัย ก็ยิ่งจะต้องมีการจูนกันสักหน่อย จากมุมมองชีวิตที่หลากหลาย แต่ถ้า spark joy เมื่อไหร่ละก็ สนุกแน่นอน กับพี่คนโตฮาจองอู รัวหนักด้วยภาพหลุดสารพัด พี่คนรอง จูจีฮุน ที่เล่น take care เก่ง ทุ่มหมดหน้าตัก น้องชเวมินโฮ น่ารัก สดใส มีแต่คนเอ็นดู และยอจินกู ดาวเด่นทุกซีน อัจฉริยะรู้ไปหมดซะทุกเรื่อง นับว่าเป็นวาไรตี้ที่ใช้ energy พลังใจพลังกายของ member ทุกคนอย่างคุ้มค่า เพื่อให้ได้มาซึ่งนิวซีแลนด์จากมุมนี้ที่ช่วยขยายขอบข่ายความสุข เปิดโลกใบใหม่ให้กว้างไกล เพราะทุกๆสถานที่นั้นมีเรื่องราวและความสุขอยู่ในการเดินทางของพวกเขาทั้งสี่คน Europe Outside Your Tent ซีซั่นหนึ่ง ลงหลักปักฐานในเส้นทางที่ลาดชัน และความสุขที่ได้จากข้างทางกับทริปที่ไม่มีใครเคยได้สัมผัสออกสำรวจโลกในทวีปยุโรปผ่านสายตาแบบผู้ใหญ่คุยกัน โดยยูแฮจิน จินซองฮิว พักจีฮวาน และยุนคยุนซัง สูดอากาศบริสุทธิ์จากสวิตเซอร์แลนด์ไกลถึงอิตาลีให้เต็มปอด ราวกับนั่งอยู่เบาะหลังของทั้งสี่คน ด้วยการสำรวจเส้นทางนกบิน ฟังเสียงแมลงร้อง เฝ้ามองกลุ่มดาวหมีใหญ่ และลืมตาให้เต็มตื่น สัมผัสรสชาติชีวิตของการเป็น camper เต็มตัว ยินดีต้อนรับสู่ยุโรป ที่บอกด้วยคำเดียวว่า Love ค่ะ Europe Outside Your Tent Spain ออกจากธรรมชาติไกลสุดลูกหูลูกตา เดินทางไปประจำถิ่นที่พักแจ่ม อาหารอร่อยข้ามขอบฟ้าไกลถึงประเทศสเปน กับเสน่ห์ที่หาไม่ได้จากรุ่นเด็กเพราะมีเฉพาะรุ่นผู้ใหญ่จาก member เซตใหม่ นำโดย โจจินอุง ชเววอนยอง พัคมยองฮุน ควอนยูน ซึ่งที่แตกต่างไม่เหมือนเดิมจากซีซั่นที่แล้วก็คือ ประสบการณ์สุด extreme ที่ธรรมชาติบรรจงถาโถมมาให้แบบไม่มีกักผ่านการผจญภัยที่เต็มไปด้วยอุปสรรคจากฤดูที่แตกต่างตามแต่ละภูมิภาคในสเปน ไปลุยกันแบบชาวแคมป์แบบเกือบๆ ที่แต่ละคนมีประสบการณ์ในการตั้งแคมป์แบบติดลบ แพ็กเกจทัวร์รอบนี้ที่ได้ทั้งชื่นชมและรื่นรมไปในเวลาเดียวกัน ณ ตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว แพ็คกระเป๋าให้พร้อม ศึกษาเส้นทางให้แม่น แต่ถ้ายังไม่ชัวร์ว่าจะไปไหนก็มาดูโปรแกรมเที่ยวรัวๆ กับซีวาไรตี้ท่องเที่ยวท่องใจในวิวเท่านั้น อัปเดตซีรีส์และวาไรตี้ใหม่ๆ ไม่ตกเทรนด์ ให้คุณได้ฟินกันใครเพื่อน และหากใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่อง Viu Thailand ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ